เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผ้าคลุมและเรือซานต้ากลับมาแล้วนะครับ ใครที่ไม่ทันของปีที่แล้ว สามารถมาทำได้เลยนะครับสำหรับปีนี้นะครับ มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ วิธีการทำมันจะมีกล่องของขวัญลงมานะครับ ทุกๆหนึ่งชั่วโมง ทุกเซิร์ฟจะเท่าๆกันหมด เมื่อมัน drop มาแล้วให้ทุกคนเข้าไปเก็บกล่องนะครับ กล่องก็จะมีโอกาสออกเป็นผ้าคลุมด้วยนะครับ แล้วก็จะออกเป็นผลนะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นผลดีหรือผลเกลือนะครับ ทุกคนครับ โอเค แล้วก็จะมีกล่องออกมานะครับทุกคนครับ แล้วทุกคนก็วิ่งเก็บกับเพื่อนนะครับ รอก่อนมัน drop แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ทุกคนก็จะมีกล่องออกมาเนาะทุกคนก็เก็บมันจะมีโอกาสได้ผ้าคลุมแล้วก็จะได้ผลนะครับ อันนี้ผมได้ผลบอบนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ผมจะไปสอนวิธีการหาเรือซานต้าคลอสนะครับ วิธีการหาเรือซานต้าคลอสนะครับ ให้ทุกคนมี candy นะครับ วิธีการหา candy หายังไง วิธีการหา candy นะครับ ทุกคนก็ต้องไปตีมอนนะครับ ที่ไม่มีเลเวลต่ำกว่าเราห้าสิบเวลนะครับ หรือว่าเลเวลเท่ากันนะครับ drop candy มา เมื่อทุกคนได้ candy มาทุกคนก็เอามาแลกได้เลยครับอ่ายังมีอ่าสามารถไปแลก fragment ได้ด้วยครับ ตรงนี้นะครับ วิธีการแลก fragment ก็อยู่ตรงนี้ fragment เนาะ ทุกคนอ่าใครไม่มี fragment ก็สามารถมาแลกได้เลยนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ หรือว่าอยากจะรีเผาหรือว่าจะรี stack ก็ตรงนี้เลยครับ หรือว่าจะเป็นโค้ดคูณสองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับซานต้าเหมือนปีที่แล้วเป๊ะนะทุกคนครับ แต่ว่ามันจะมีอัปเดตใหม่จะมีผลใหม่เข้ามานะครับ เดี๋ยวจะอ่าจะรีวิวอีกอีกหนึ่งทีนะครับทุกคนครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ